สวัสดีครับสวัสดีลุงเอี่ยมนะครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็มาพบเจอกับลุงเอี่ยมเนาะ
พัดลมไหม
ต้องปิดพัดลมไหม
ครับ ปิดปิดปิดก็ได้ครับ
มันอยู่ฝั่ง
นู่นน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับได้อยู่ได้อยู่
เออ
ครับเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอี่ยมจะร้อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่ร้อนเท่าไหร่
แต่ว่าเย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออเย็นอยู่เย็นอยู่อยู่นี่
อืม
อันนี้ก็มาอยู่ที่สำนักงานของลุงเอี่ยมเนาะเป็นการทำ
นะครับ
YouTube ของลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
ทำ YouTube
ยังยังทำอยู่ไหมครับลุงเอี่ยม YouTube
ทำอยู่ครับยังทำอยู่ก็ว่า
อืมครับครับผม
ให้ผู้ช่วยทำเพจของที่เขาให้ทำให้นี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะอัดเสียงสักสักเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อ๋อทำเพจแอปสีฟ้าใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เอ๊ไม่รู้นะแอปอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับผม
ที่ดิน เขาเขาจ้างให้ทำ
ครับอืมครับครับแต่ว่าก็คือทางทาง
ค่ะ
YouTube ของลุงเอี่ยมในการไลฟ์สดในการถ่ายคลิปนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ยังอยู่ครับยังอยู่สม่ำเสมอ
อืมครับครับเนาะท่านผู้ชม
แต่ที่หายไปก็ช่วงไม่สบายนี่แหละ
อ๋อครับสม่ำเสมอเนาะ
อืม
ครับผมก็เข้าไปร่วมพูดคุยกับลุงเอี่ยมได้ในไลฟ์สดเนาะนะครับผม
ได้ครับได้
ครับ ทีนี้มาวันนี้เนาะ
อืม
จะมาขอแนวทางเลขเทวดาของลุงเอี่ยมนะครับลุงเอี่ยมไปไปปฏิบัติธรรมมากี่วันครับลุงเอี่ยม
ช่วงแรกเนี่ยไปสามวัน
ครับ
ไปสามวัน นะครับไปสามวันแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้นะ ไปสามวัน
ไป อ๋อไปแล้ว
ไปสามวันนี้ก็ เขาไม่ได้ให้ทางผมก็ให้ทางนู่นผู้ช่วย
อ๋อก็คือไปไปบอกทางผู้ช่วยของลุงเอี่ยมแต่ลุงเอี่ยมนี่ไปปฏิบัติธรรม
อ่าครับไปบอก ครับไปปฏิบัติธรรม
นะครับผมแล้วเห็นว่าพรุ่งนี้จะไปอีกใช่ไหมลุงเอี่ยม
ครับว่าจะไปอีก
อื
เพราะว่ามันตอนนี้มันรู้สึกว่าสุขภาพของตัวเอง
มครับ
จิตใจของตัวเองมันค่อนข้างจะขุ่นมัวเล็กน้อย
อืมครับครับผม
<laughs> ก็เลยอยากจะไปชำระนิดหนึ่งนะ
อ๋อครับก็คือหลวงพ่อท่านนี่อันนี้ให้ไปทำใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับก็ช่วงตกเคราะห์เขาว่าอย่างนั้นนะนะเราก็ไม่รู้หรอกเขาว่ากันอย่างนั้น
อ๋อครับครับ ครับ อืมไปไปทำอยู่ที่วัดไหนครับลุงเอี่ยม
วัดหนองบัว ทางไปบุรีรัมย์นะวัดหนองบัว
อืมวัดหนองบัว
หนองบัวหนองกง
ครับครับ
ว่าไกลอยู่นะคะ
มันเป็นวัดป่านะ
อ๋อเป็นวัดป่า
ไกลอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็คือเหมือนกับการไปปฏิบัติอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับครับ
อืม
ก็มีแม่ชีหลายรูปหลายองค์เขาไปส่วนมากก็จะมี พวกที่ป่วย
ครับ
ไปถึงท่านก็ให้ปฏิบัติ แต่วันนั้นเขาเจอผมเขาก็บอกว่าเอาลองไปมาปฏิบัติสิช่วงสิบสอง สิบสามเนี่ยมาแต่ว่าทีแรกนะผม
ครับ
คิดว่าจะอยู่ไม่ได้แน่นอนก็ไปอยู่แค่สามวันก่อนนะ
ครับ อ๋อครับ
ไปอยู่แค่สามวันก็กลับมาก็คิดว่า
ครับ
สิบสองสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่จะได้ทำอยู่แต่ว่าจะไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ครับครับ อ๋อครับ
มันจะได้ลดระยะวันมาหนึ่ง
อืมก็คือไปพรุ่งนี้นี่จะไปอยู่กี่วันครับลุงเอี่ยม
ก็ไม่แน่นะก็อาจจะสามวันสองวันหรืออาจจะถึงวันที่สิบห้า
อืม อืม ครับครับผม
ครับ
เนาะ นะครับ
เจ็ดวัน
ครับ แล้วทีนี้ลุงเอี่ยมนี่ไปปฏิบัติธรรมมานี่เห็นว่าลุงเอี่ยมไปได้เลขที่เขาจุดธูปด้วยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ตอนนั้นเขาทำศาลพระภูมิที่บ้านที่บ้านทุ่งใหญ่
ที่ไหน อ๋อ
ที่บ้านทุ่งใหญ่
ทำศาลพระภูมิ
เออเขาเราก็เลยมีโอกาสไปด้วยเออไป
ครับ
ไปเขาทำศาลพระภูมิเนาะพอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็
ครับ
จุดธูป ไอ้จุดธูปนั่นแหละธูปเสี่ยงโชคกันนะอ่า
ถูกตัวเลขเนาะค่ะ
อืมธูปเสี่ยงโชคจุดธูปตัวเลข
อ่า อ่านั่นแหละอ่า นั่นแหละ จุดไปแล้วเขาก็ ไปนั่งคุยกันไปนั่งสวนเสหากิน ข้าวกินปลากันเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็ไปดูกัน
ครับ
มันก็จะได้ ห้าเจ็ด ศูนย์
อ๋อ
อืม
เขา
ครับ
ค่ะ
เขาเขาคุยให้ฟังนะเขา
อ๋อเขาพูดให้ฟัง
อ่า
อืมครับ
ห้าเจ็ดศูนย์เป็นเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
เลขธูปจุดสี่ดอกห้าดอกมีอันตัวเดียวกันเลย
เออ
มันเป็นไปได้ยังไง
อ๋อ ครับผมโอ้เลขตรงกัน
โอ้ตัวเดียวกันเบิดเลยแม่น
เออ
เลย
บ่ค่ะ
เออตัวเดียวกันเลย
ปกตินี่เลขธูปนี่เลขสิบ่ค่อยคือกันแต่ละอันเพราะว่า
เออ อืม
อันหนึ่งมันสิมีเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ
อืมใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าอันนี้ตรงกันหมดเลย
แต่นี่มัน มันตรงกันหมดเลยห้าดอก
อ๋อห้าดอกตรงกันหมดเลย
อืม ตรงกันหมดเลยครับห้าดอก
ค่ะ
เขาพูดอย่างงี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยมอืม
ครับ
อืม
ครับ
ก็พอเขาไอ้พอพอไปดูครั้งแรกก็ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ก็ไปนั่งอยู่กันตรงนั้นอีกเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ
เขาก็คุยกันแล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมงไปดูกันอีกก็ตัวเดียวยังอยู่
อื
ยืนพื้นอยู่ครับ
มครับผม
อืม
อืม
ยืนพื้นอยู่
ครับครับผม
ตรงนั้น ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ไม่ไปไหน
แล้วแล้วเขาไม่ตกใจเหรอพ่อทำไมเลขมันตรงกันจังเลยคนที่ไปดูเลข
ก็เขาก็พูดนะว่ามันไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
อืม
เออไม่เคยมี
เพราะว่า เลขธูป มันไม่ตรงกันสักอันเลยเนาะ
อืมแต่นี่มันอัน
อืม
ที่เราไปจุดมา
เดียวกันเลยห้าเจ็ดศูนย์
ครับ ก็คือตรงกันสามตำแหน่งเลยห้า
แปลกเนาะค่ะเนาะ
อ่า
เจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
สามตำแหน่งในห้าเจ็ดศูนย์
อืมครับผมโอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเลขตัวเดิมเลขธูปสี่ห้าสี่ห้าดอกเนี่ยตรงกันเลย
ครับ ห้าสี่ห้าดอกตรงกันเลย
ครับผม
ทีนี้เขาก็ไปพอชุดไอ้ตัวห้าเจ็ดศูนย์นี่หมด เขาก็ไปจุดใหม่อีกแกะไปจุดใหม่แต่ไม่มีไหม้ไปเฉย
ครับ อ๋อ
อืมประมาณว่า
ๆจุดใหม่อยู่
ตัวนั้นน่ะอยู่แล้วบ่ต้องจุดใหม่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
เออเออสามสี่ชุดที่เขาจุดใหม่
เออ ครับ
ไหม้หมด ไม่
อืม
ไม่เห็นตัวเลขเลย
ไม่ไม่เหลือตัวเลขเลย
ไม่เหลือเลยครับไหม้หมด
อืมครับผม
อืม
โอ้แสดงว่าตัวนี้จะออกแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
อืมมัน
เออ
ยูทูบส่งการแจ้งเตือนยาว
มัน อ่าอ่าอ่า มันก็ไม่แน่นะมันก็น่าจะออกได้
มันก็ไม่แน่เนาะ ครับผม
สิบเอ็ดนาฬิ
ตัดนำเนาะห้าเจ็ด
เออ
เจ็ดศูนย์
อ่า
ห้าศูนย์อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
ไม่แน่ปู่พระภูมิปู่เจ้าที่อาจจะให้แล้วเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ อ่านั่นแหละ
สิบเอ็ดนาฬิกาการแจ้งเตือนห้ารายการข้อมูลทางการแพทย์โทร
ขอโทษนะครับ
ครับผม
ฉุกเฉินเลื่อนเพื่อโทรหาบริยกเลิกยกเลื่อนโทรฉุก
วันนั้นไปขึ้นศาลใหม่ที่บ้านลุงยอดเนาะ มาทะเบียนบ้าน
อืม
ข้อมูลทางการแพทย์ค้นหาแต่สองครั้งเพื่อปิดแต่สองครั้งเพื่อปิดเครื่อง
ตรงๆนะคะ คือว่าขึ้นศาลใหม่นี่ก็แม่นคือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องโชคลาภ
ครับ
ครับ
บางที่เขาก็เข้าเลขธูปอะเนาะ
อืม
เออ
อืม
ครับ
แต่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่รู้เรื่องไงเขาก็เอาตัวเดียวนี่แหละ
ห้าเจ็ดศูนย์ นี่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยมอืมครับ
ห้าเจ็ดศูนย์เจ้าของบ้านเขาก็มั่นใจเขาว่าออกไม่ออกก็ช่างเถอะเขาว่าอย่างนี้ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวมงคลให้เขาเขาว่าอย่างนี้เพราะว่าตอนที่เขายังไม่ตั้งศาลนั้นก็อยู่อยู่ลำบาก
อืมครับ อืมครับ ครับ
พอตั้งศาลพระภูมิเขาก็ เขาก็ได้ตัวนี้แล้วคนที่ไปเนี่ยเขาพยายามจุดนะ
ครับ
เอาตัวใหม่มาจุดมันก็ไม่มีนะมันไหม้หมด
อืมครับผมก็คือว่าได้ตัวนี้เลยหลักๆเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อืม นั่นแหละครับ
ครับผมมาแล้วทีนี้ส่วนเลขแนวทางเลขเทวดาของผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเนี่ยงวดนี้เขามาบอกหรือยังครับลุงเอี่ยม
มาบอกแล้ว
มาบอกแล้วมาบอกที่ใครครับลุงเอี่ยม
มาบอกที่ผู้ช่วยครับ
อ๋อครับผม
คือเลขคือตินภพเป็นลูกผมจริงๆนะแต่ว่าเข้าไปคุยกับผู้ช่วย
อ๋อทำไมล่ะครับลุงเอี่ยม
<laughs> ก็ไม่รู้ในช่วงนั้นผมน่าจะไม่สบายหรือเปล่าครับ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยก็คือก่อนที่จะมาได้อยู่กับผู้ช่วยหรือว่าได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือว่าส่วนส่วนใหญ่จะสื่อสารกับลุงเอี่ยม
ครับ ใช่ครับ อืม
อืมครับแต่ว่าพักหลังๆมาไปสื่อสารกับผู้ช่วยของลุงเอี่ยม
อืมผู้ช่วยนี่เนี่ย
ครับ
เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาได้สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์อันนี้ผู้ช่วยเล่าให้ฟังเนาะ
สามสี่ศูนย์ ครับอันนี้เล่าให้ฟัง
อืมครับผม
ครับ
อ๋อติณภพให้สามศูนย์สามศูนย์สี่นะคะลุงเอี่ยม
สามสามสี่ศูนย์สามศูนย์สี่นั่นแหละ
สาม เออสาม สามศูนย์สี่สามสี่ศูนย์นี่แหละเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละอ่า
ครับผม อืมครับแปลกมากเลย
เนี่ย
ล่าสุดเลยที่น้องตินภพบอกตั้งแต่เป็นปีแล้วลุงเอี่ยมเนาะ
เออเออนั่นแหละ
แล้วทีนี้น้องเพิ่งมา
หายไปนานครับ
หายไปนานเลยเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อืม หายไปนาน
ครับผมนี่แหละกลับมาแล้วน้องตินภพ
ค่ะ
ก็คือเป็นลูกชายของลุงเอี่ยมเนาะที่แอดมินเคยไปส่องให้ดูนั่นแหละ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ที่ที่อยู่บ้านของลุงเอี่ยมเนาะ
ที่ยืนอยู่นั่นแหละ
อืมที่ยืนอยู่นะครับผมที่อยู่บ้านลุงเอี่ยมนั่นแหละครับผมเนาะ
ครับ
อืมไปจุดจุดธูปที่แรกๆเนาะที่รู้จักลุงเอี่ยมเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เข้าสามตัวห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
นั่นแหละไปขอจุดขอน้องตินภพนั่นแหละงวดนั้นน่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ที่มันถูกสามตัวน้องเอี่ยมเนาะ
นะครับ
อืมครับทีนี้น้องตินภพมาบอกอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้มาเป็นปีนะครับแต่ว่ามาบอกในลักษณะของบอกกับผู้ช่วย
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
หายไปเป็นปีหาย
หายไปเป็นปี
สองสามสองปีสนิทที่หายตั้งแต่ปีแล้ว
อืม ครับครับผมอืมแล้ว
มาถึง
แล้วในลักษณะที่รูปร่างในลักษณะที่มาบอก ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมลุงเอี่ยมได้ยินด้วยไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ได้ยินครับตอนนั้นผมยังนอนเป็นจับไข้สั่นอยู่เลย
อืมครับ
ค่ะ
อืมส่วนใหญ่มาบอกผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยบอกต่ออีกทีนะลุงเอี่ยมเนาะ
ใช่แกก็เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง แกก็ถามว่าจะซื้อไหม
อืม
ก็บอกว่าโอ้เขาไม่ได้ให้ผมก็ซื้อไปเถอะ
อืมครับ
<laughs> เออ
อืม ส่วนตัวนี้ลุงเอี่ยมว่าแปลกทำแปลกไหมครับทำไมถึงไปสื่อสารกับผู้ช่วยไม่ได้มาสื่อสารกับลุงเอี่ยม
คือปกตินะครับคนที่เขาที่เราไปได้มาที่ผมไปกับผู้ช่วย ไปเอาไปเอาไปเอารูปเข้ามาหุ่นเข้ามาเนี่ย มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเรียกผู้ช่วยผมว่าน้า
ครับ
ค่ะ
เออและแกก็สัมผัสได้เพราะว่าแกก็มีจิตสัมผัสที่แรงเหมือนกัน
ครับ
แกสัมผัสได้
ครับ อืม
แกก็รู้สึกจะถูกชะตากับกับอ่าจิตของเด็กคนนี้อยู่นะครับแกจะถูกชะตาอยู่
อืม ครับผม
ก็ถ้าไม่สื่อสารกับผมก็คือสื่อสารกับผู้ช่วย
อื
ครับ
มครับ ครับผม อืม ก็คือว่าหลังจากที่ผู้ช่วยได้มาอยู่กับลุงเอี่ยมนี่ก็สามารถสื่อสารกับน้องติณภพได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืม เพราะว่าก่อนจะมาอยู่เนี่ยผู้ช่วยของลุงเอี่ยมนี่คือมีเซนส์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีครับมี
อืม ครับ ครับผม
เขาถือองค์ปู่ศรีสุโธเขามีอยู่
อ๋อ
นะครับเขามีอยู่เขามีจิตสัมผัสที่ดีอยู่
อ๋อ
แรงด้วย
ครับ ครับผม อืม ก็คือว่าจะอาจจะสื่อสารกับดวงจิตหรือว่าเทพเทวดาได้อย่างงี้เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อ่าได้ครับได้บางทีเขาก็บางทีเขานั่งคุยคนเดียวโดยที่ผมไม่รู้เรื่องนะแต่เขานั่งคุยอยู่นั่นแหละแต่เราก็เลยไม่กวนเขาที่แรกก็นึกว่าเขาคุยโทรศัพท์
อืม ครับ ครับครับ ครับ
แต่มันก็หายไป
อืม
เขาก็คุยคนเดียว
ครับ ครับลุงเอี่ยม
<laughs> เออ
อืม ก็คือว่าเหมือน <chuckles> เหมือนจะคุยคนเดียวแต่ว่าก็คือเขากำลังสื่อสารอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่า นั่นแหละบางคนที่เขาไม่รู้เขามาเห็นเขาว่าบ้าคนบ้าคนตาบอดมาอยู่ด้วยกัน <laughs> เออ
<chuckles> <chuckles> ครับผม อืม ครับ อันงวดก่อนลุงเอี่ยมมีโชคมีลาภไหมครับลุงเอี่ยม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อืม ก็คือว่าในงวดก่อนลุงเอี่ยมไปปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่ามีตัวเลข
ไม่ไม่ได้เลย
อืม ครับ ก็คือว่าเหมือนเหมือนกับเราหยุดไปเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่าใช่หยุดไปเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วจากลุงเอี่ยมไปปฏิบัติมาเนี่ย รู้สึกว่ามีอะไรแปลกแตกต่างจากเดิมไหมครับลุงเอี่ยม
มีครับก็คือเราเราดีขึ้นสบายใจขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าจะได้ยินอะไรชัดขึ้น
อื
ที่เขาคุยกันตอนนั้นก็ได้ยินชัดขึ้นนะครับ
ม อืมครับ
โดยเฉพาะเออวิญญาณที่สำนักงานนี้นะ
อ๋อ
อืม
ครับ
เขาก็บางทีก็ได้ยินเขาคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรนะแต่เขายังไม่
ค่ะ
อืม
บอก
อ๋อ
อ่า
อืมแต่ว่าเขายังไม่บอกเลย
ครับ
อืมเขายังไม่บอกแต่เขาจะ
ใช่ไหมคะ?
อืม
มีเลขเจ็ดที่เป็นเลขอาราบิกผมก็ไม่รู้นะว่าเลขอาราบิกเป็นยังไง <laughs> อ่านั่นแหละ
เลขเจ็ดที่เป็นเลขอาราบิก อันนี้เขาพูดกันใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับ
ค่ะ
พูดกัน
เออ เขาเขาพูดกันในลักษณะไหนของลุงเอี่ยมลุงเอี่ยมพอจะจำคำพูดได้ไหมครับ
เออบางครั้งก็เป็นภาษาแปลกๆคล้ายๆภาษาของโบราณบางครั้งก็เป็นภาษาบ้านเราที่เราพอจะจับใจความได้ก็ประมาณปีนี้มันหกแปดเนาะ
ครับ อืม ครับ
หกแปดก็เขาก็บอกว่าคนที่เคยมาถ่ายกล้องที่นี่เขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณหกเก้าเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกทีหนึ่งว่าอย่างนั้นไม่กี่เดือนไม่กี่ไม่ไม่กี่เท่าไหร่หรอกเขาว่าอย่างนั้น
อ
อื
ื
ม
แล้วเขาก็หายไปเลยพอคืนที่สองก็มาคุยแหละหลังจากที่ผมกลับ
ม หก
หกเก้า
มาจาก หกเก้า
อืมแล้วอันปีที่สอันรอบสองมาคุยก็คุยแบบเดิมใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
คุยแบบเดิมครับเขาบอกมีเลขเจ็ดอาราบิก
อืม ครับ
มันเป็นยังไง
จะเป็นหกเก้าเจ็ด หรือเปล่า?
ทีนี้ก็เขาบอกว่าคนที่มาถ่ายกล้องเนี่ย ที่มาถ่ายกล้องที่คุยกับที่คุยกับคนตาบอดเนี่ย ปีหกเก้านะเดี๋ยวเราจะบอกว่าปีหกเก้าอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
อืม
อืมปีหกเก้าแหละ
ปีหกเก้ามันก็ไม่เท่าไหร่
เออ
มันจะหมายความว่าจังไหนเนาะค่ะ
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่คิดถึงตัวเลขหรอกแต่ว่าผมก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไมเราได้ยินอย่างนี้อ่ะ
อืม
หรือว่าปีหกเก้าแอดมินจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอ๊ะน่าจะเออมันอาจจะเป็นไปได้นะ
อืม
ค่ะ
อ่า
อืมครับผม
หรือไม่ก็อาจจะมาบอกแนวทางตัวเลขก็ได้หกเก้า
อ่า
อืม
ปีหกเก้าบอกเป็นในๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็
ปีหกเก้าไม่เท่าไหร่เขาว่างั้น
อืมปีหกเก้าไม่เท่าไหร่
อืม
อืม
ทีนี้ไอ้เจ็ดอาราบิกนี่มันเป็นยังไง
เจ็ดอาราบิก
เป็นเลขอาราบิกผมก็ไม่เคยเห็นเพราะผมก็ไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กเนาะ <laughs> มาตั้งแต่เกิด นี่ก็บอกว่าเจ็ดอาราบิก
อะ อาราบิกก็เป็นเลขปกติที่เราเจ็ดที่เราเขียนกันปกตินี่แหละครับลุงเอี่ยม
อืม
อืมเจ็ดอาราบิกที่เราใช้กันก็เป็นไอ้นี่เนาะฮินดูอาราบิกเนาะ
อืม อืม
อืม
นี่มันเป็นยังไง
อืมแต่ว่าแปลกมากเลยทำไมต้องมาบอกเจ็ดอาราบิกเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เออนั่นแหละ
อาราบิกก็เป็นเป็นเลขสากลที่เราใช้
เขาคุยกันเกี่ยวกับเจ็ดอาราบิก
เออใช่เป็นเลขสากลอืมแต่ว่าแปลกมากเลยทำไมเขาถึงมาบอก
กันทั่วประเทศนะคะ อืม
เขาก็บอกว่าบาง เลขเลขอาราบิกไม่เหมือนเลขเราที่เราใช้เขาว่าอย่างนี้
อื
อ้าวผมก็
อืมเพราะว่าถ้าเลข
ม
ไม่เข้าใจ
ไทยมันจะเป็นแบบว่า คล้ายๆเลขสามแล้วก็มีหางเลขสามอันไทยเฮา
อืม
<laughs>
นะ
อืมอืม
เออ
เพราะว่าเลขอาราบิกนี่ใช้กันทั่วทั่วโลก
อื
อืม
ม
ครับผม
ก็คือเป็นเลขเจ็ดที่เราเขียนกัน
อืม
อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรหรอกนะผมได้ยินเขาคุยกันอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้คิดว่าเป็น
อืม
ค่ะ
ตัวเลขอะไรหรอกแต่นี่เขาก็ย้ำอยู่ว่าเออ
เออ
ปีหกเก้าเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเขาก็มา หาเราตรงนี้แหละเขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
แล้วปีหกเก้าเนี่ย จะได้โชคอย่างนี้
จะได้โชคอืมปีหกเก้า
อ่าจะได้โชค ให้มาตั้งกล้องนี่เดี๋ยวจะได้โชคเขาว่าอย่างนี้
อืมเราจะได้โชคปีหกเก้าหรือเปล่า
ค่ะ หรือไม่เลขลุงเอี่ยมก็จะเข้าสามตัวหรือเปล่า
<laughs>
เออหรือไม่ก็จะอาจจะเป็นหกเก้า
หกเก้า
จะได้โชค
ผู้ใดอยากได้สามตัวเก้าเจ็ดใจเพราะว่าเขามาบอกรอบสองเนาะ
อืม
อืมครับแล้วส่วน
เราเราลงไว้ไหมพี่เดียว
ส่วนตัวลุงเอี่ยมคิดว่ามันมันพอจะเป็นแนวทางเป็นเพื่อนมาเกริ่นๆได้ไหมครับหรือว่ามันจะเป็นแอดมินจะได้โชคลาภจริงในปีหกเก้าเงี้ยครับ
<laughs> ก็น่าจะใช่นะเขาพูดอย่างนี้
อืมแต่มันนานไปนะลุงเอี่ยมเนาะปีหกเก้า
อืมโอ้ยหกเก้าก็ถ้าเราไม่มีอะไรเลยก็อดกันนาน
อืมครับผมเนาะ อืมเป็น แสดงว่า ดวงจิตที่ลุงเอี่ยมได้ยินน่ะมาให้เป็นปริศนา
อืมแต่ว่าอย่าเพิ่งลงยงโชว์แล้วถ้าเกิดผิดขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเขาจะว่าเราไหม
ลงไว้เป็นแนวทาง
อืมครับ
<laughs> เออเป็นแนวทาง
ก็ได้ค่ะเพราะว่าได้ยินมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ได้ยินอย่างนี้ผมไม่ได้บอกตัวเลขอะไรหรอกไม่ได้ให้แนวทางอะไรหรอกนะนี่คือว่า
ยังไง เออแต่ อืม
ได้ยินเขาคุยอย่างนี้
พูดยังไงนะครับลุงเอี่ยมขออีกรอบครับ
เขาก็บอกว่า เขาก็คุยกันนะทีแรกก็เป็นของโบราณ
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างพวกเราคุยกันนี่แหละ
ครับ
ได้ยินเสียงถ้วยชามกระทบกันทีแรกอ่ะ คุณผู้ช่วยผมนะกลับบ้านแล้วผมเอ๊ะแกกลับมาค้นชามอะไรอีก
อืม
ในเมื่อถ้วยชามที่กินข้าวก็เอาไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ
แกมาค้นชามที่นี่ก็เสียงเปิดประตูห้องน้ำตึงตังตึงตังแล้วเดินตรงเนี้ย ผมก็อยู่ในห้องเนาะ ก็นั่งว้ามันเสียงอะไรวะลงออกไปเรียกหาเขาก็ไม่เห็น
ครับ
เขาไปแล้วโทรศัพท์หาแกแกก็บอกว่าฉันถึงบ้านแล้วฉันไม่ได้มา
อืมครับ
เราคิดว่าอ้าว ผีหลอกคนตาบอดซะละมั้ง
อ๋อ ครับผม อันนี้ก็คือก่อนที่จะได้ยินเสียง
เออทีนี้เขาก็มานั่งคุย
แต่ว่าห้องนี้ล็อก ห้องนี้ล็อกทั้งข้างข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ขับประตูหลังนี่ก็ล็อกประตูนี่กับเขาปิดใส่กุญแจแล้ว
ครับ
ค่ะ
เออ ประตูรั้วก็ปิดแล้วรถเขาก็มาจอดไว้ในนี้แล้ว
ครับ ครับ
นั่นมันเป็นยังไงเขาว่าอย่างเงี้ยทีนี้ก็
ครับ
เดินเสียงเหมือนเดินทำอะไรในครัวไอ้เสียงเหมือนล้างชามเหมือนอะไรเนี่ย เราก็เขาก็ออกมาแล้วเขาก็ดูท่าทางเหมือนกินข้าวกินอะไรแหละแล้วเขาก็ออกมาออกมานั่งคุยกันตรงนั้นแหละตรงตรงนั้นแหละ
ตรงตรงข้างหลังนะใช่ไหมคะ
เออเออนั่นแหละตรงนั้นแหละเราก็เลย ตัดสินใจออกมานั่งอยู่ตรง ตรงนี้แหละมานั่งฟัง
อืม ครับ ก็คือว่าเขาคุยกันเนาะลุงก็คือเขาไม่ได้มาบอกลุงเอี่ยม
เออเขาคุยกัน
แต่เขาคุยกัน
อ่าเขาคุยกันเขาไม่ได้บอกผมหรอกเขาคุยกัน
เออมัน ครับผม
นี่ก็บอกว่า คนตาบอดนี่ไปปัดเนี่ยนี่คือรายละเอียดเนาะคนตาบอดไปปฏิบัติธรรมแล้วนะ เขาไม่สนใจกับเลขหวยแล้ว
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเขามาอีกมาตั้งกล้องเนี่ยระวังปีหกเก้าเนี่ย
เออ
จะโชคดีอ่า
เออ
อืมค่ะ
ให้โชคเขาได้จะโชคดีว่า
เออเออครับผม
หกเก้านะเขาก็ย้ำอย่างนี้
ปี หกเก้า
อ่าปีหกเก้า
เขาได้บอกปี หกแปด ไหมครับลุงเอี่ยม
ไม่บอกครับ
อ๋อบอกแต่ปีหกเก้า
บอกแค่หกเก้า
ปี หกเก้า อย่างงี้เนาะ
เออ
แต่ว่าเหมือนเขามาบอกในในอยู่นะคะ
เออ ก็คือว่าถ้าเป็นเทวดาหรือว่าเป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางเขาจะบอกตรงไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่าอ่าอ่าก็น่าจะก็ใช่
เหมือนน้องติณภพ เมื่อก่อนลุงเอี่ยมก็ น้องติณภพบางทีก็บอกไม่ตรงนะลุงเอี่ยมเนาะ
ไม่ตรงครับบางทีก็มาพูดเล่นๆ
อืม ครับ
พูดว่าอย่างนี้แต่ถามเขาเขาก็เฉย ไม่พูดอีกคือพูดแค่ครั้งเดียว
ครับ
คุณจะบอก
อืม รอบแรกมาบอกปี หกเก้า รอบที่สองมาบอกอีกว่าเป็นเลขเจ็ดอาราบิก
อืม ใช่ เลขเจ็ดอาราบิกเนี่ยไม่เหมือนเลขเจ็ดที่เราใช้กันเขาว่าอย่างนี้
รอบสองนี่เป็นวันถัดมาเหรอคะหรือว่า
อืม
วันถัดมาครับวันถัดมาผมก็เลยบอก
อ๋อค่ะ
คือพอดีผู้ช่วยผมจะเข้าอบรมเกี่ยวกับไอการทำ YouTube อะไรนี่แหละ
ครับ
ก็เลยผมขอกลับบ้าน ตอนกลางตอนค่ำกินข้าวข้าวข้าวมาให้กินเนาะ ก็ขอกลับบ้าน เขาบอกพรุ่งนี้ค่อยกลับ ทีนี้ตอน ตอนค่ำตอนค่ำของของคืนวันที่นั่นแหละ ก็ประมาณสี่ทุ่มก็ได้ยินเสียงเขาเดินอย่างนี้แล้วก็มาคุยกัน นี่มันกลัวแล้วเขากลัวแล้วมั้งเนี่ยเขาเราเขาจะกลับบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ว่าเลขเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดอาราบิกมันไม่เหมือนเลขที่เราเคยใช้กันนะ
อืม
อ๋อ
ว่าอย่างนี้
อืมค่ะ
อืม
เลขเจ็ดอาราบิก
นี่มันเป็นยังไงเลขที่เราเคยใช้กับเลขเจ็ดอาราบิกทั้งๆที่นิวบอกว่าเลขนี้เป็นเลขของสากลอยู่แล้ว
ครับลุงเอี่ยมก็ไม่เคยเห็นด้วยเนาะ
เออไม่เคยเห็นว่าเลขอาราบิกเป็นยังไง
เออไม่เคยรู้ว่าเลขเจ็ดมันเป็นยังไงอาราบิก
เออแล้วก็เลขไอ้เลขธรรมดาเนี่ยเลขที่เขาเคยใช้กันนี่เป็น
อืมค่ะ
แต่ว่าได้ยินเสียงนะลุงเอี่ยม
เออได้ยินเสียงอย่างนี้อืม
แปลกมากเลยเนาะ
แต่ว่าแอดมินคิดว่าคันเอาใส่กันสิเป็นหกเก้าเจ็ด
อีอันนี้ไม่รู้นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
อาจจะเป็นไปได้แล้วก็
อืม นี่เขาคุยกันอย่างนี้
มีมาบอกผู้ช่วยสองตัวด้วยใช่ไหมคะ
สองตัวครับ สองตัวนี้ก็ มันสี่สามหรือสามสี่
อืม
สี่
ค่ะ
สี่สาม
สาม เออสี่สามหรือสามสี่
ตรง
สี่
ไม่รู้
กันกับติณภพมาบอกเลยเนาะ
สาม อา
นั่นแหละครับ
สามศูนย์สี่
อ่า
ครับ
ค่ะ
คือสี่สามหรือสามสี่แต่ผมได้ยินไม่ถนัดของผู้ช่วยทีผู้
อืมครับครับแล้วอันเห็นผู้ช่วยเล่าให้ฟังว่างวดก่อนฝันว่าทะเบียนรถหายด้วยใช่ไหมครับ
หายทั้งคันครับไม่ใช่ทะเบียนหาย
อ๋อหายทั้งคัน <laughs> ทะเบียนรถหาย
ฝันว่ารถหาย
รถหายเลยแกลุกขึ้นน่ะแกลุกขึ้นแกนั่งร้องไห้ก็บอกร้องไห้หาอะไร
เออทะเบียนรถ
บอกรถหายหายที่ไหนผมออกไปนั่นยังชนอยู่เลยก็บอกอย่างนี้น่ะ
อ
ค่ะ
แกก็ออกมาดูแกไม่แน่ใจแกเข้ามา
า อืมครับ
แกเข้าข้างอะไรก็เอ้าทำไมแกเดินมาแกมาหาฉันเนี่ยแกเปิดประตูแกไม่ชนรถแกเลยแกบอกแกชน ทั้งๆที่รถจอดอยู่ตรงนั้นน่ะเออ
อืมครับ ครับครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือทะเบียนรถเต็มๆมันอัน
สี่แปดห้าแปด
สี่แปดห้าแปดใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่าสี่แปดห้าแปด
สี่แปดห้าแปดนะครับแต่ว่าที่ว่าตรงกับกับทะเบียนรถเลขของลุงเอี่ยมเนี่ยก็คือสี่
อื ม
สี่สามสี่แปดเนาะ
อืมสี่
สี่สามมันก็เลยกลับหัวเป็นสี่แปดเป็นตัวกันเนาะ
เออ นั่นแหละ
นะครับ
นั่นแหละ
ซึ่งมันไปตรงกับเลขทะเบียนรถที่ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมฝันงวดก่อนเนาะ
นะครับ
ฝันว่ารถรถยนต์เอ้ยรถเก๋งหายนะครับ
<laughs> รถเก๋งหาย
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าก็ คือจังเขามาบอกสองตัวสามเป็นแปดก็ได้ได้เนาะ
อ่านั่นแหละ
ตัวเดียวกันผู้ลางคนก็ว่า
อืม อืม
สี่สามก็เป็นสี่แปดก็ได้
ก็แล้วแต่จะเวียนหาเอากัน
อืม ครับผม
ค่ะเพราะว่าตรงกันกับทะเบียนรถพอดีเลย
อืม
อืม
แต่ว่าผู้ใดมักเต็มเต็มกะสี่แปดห้าแปด
สี่แปดห้าแปด
อืมครับ เนาะลุงเอี่ยมก็เป็นแนวทางให้ก็ไม่รู้นะครับว่าเลขมันจะถูกหรือมันจะผิดเนาะ
อืม นั่นแหละเออผม
นะครับบางทีลุงเอี่ยมได้ยินมาไงก็บอกไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืมถ้าได้ยินมาเขาก็บอกบางคนเขาก็โทรมาบอกคนตาบอดโกหกผมไม่ได้โกหกผมได้ยินอย่างนี้
<chuckles> ครับผม
เออ
อืมครับผมคือได้ยินตามที่เขาพูดก็คือเทพเทวดาเนี่ยก็เหมือนกันกับมนุษย์ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นั่นแหละ เออนั่นแหละ ใช่ครับ
มีคนบอกแม่นมีคนบอกไม่แม่น
อ่าบางทีผีก็ไปนั่งฟังเขาคุยกันก็มี ก็ไปคุยกันแล้วก็มาคุยกันบอกต่อกันไปอย่างนี้มนุษย์ก็ดันไปได้ยิน
เออ ผีหลอกผีอย่างงี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เออผีหลอกผีเออมัน
แล้วก็เลยมาหลอกมนุษย์อีก <chuckles>
เออนั่นแหละเขาเขาก็ไม่ได้ว่ารู้กันทั้งหมดดอกผีก็พวกเทพเทวดาก็เขาไม่แต่เขาไปได้ยินพวก
ครับ
พวกด้วยเดียวกันนี่แหละคุยกันเหมือนกับ
อืม
ค่ะ
เหมือนกับผมแอดมินไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ยินเขาคุยกันอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> เออ
ครับผมนี่แหละที่เขาเรียกว่าผีหลอกใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เออผีหลอกแต่ว่าหลอกผีด้วยกัน
เออ <chuckles> ผีหลอกแล้วแล้วเราก็หลอกหลอกต่อ <chuckles>
<laughs> เออหลอกต่อทีนี้ก็มันก็ไม่ได้หรอก
ก็เราได้ยินมาอย่างงี้เนาะเรา
อืม
อย่างนี้อย่าง
ก็มาเล่าให้กับ
อืม
นี้
เอฟ ซี ฟังเพื่อเป็นแนวทาง
ครับอืม
เออ
เนาะค่ะ
เป็นแนวทาง
ทีนี้ผีก็เขาก็ได้ยินอย่างนี้เขาก็มาคุยกันเราก็ดันไปได้ยิน
ครับผมเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ
เขาคุยกันแต่เราดันไปได้ยินนะครับ
เออนั่นแหละเออ
เป็นแนวทาง เทื่อเข้าสามตัวมาก็สิ อั่น ดีใจเนาะค่ะ
อ่า
ใช
เนาะก็สิบ่เสีย่ใจ
ดีใจ
ตัวเลขทุกตัวแนวทางทุกตัวมีเปอร์เซ็นต์เข้ามี
อืม อืม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์หลุดได้หมด
อืม
นะครับ
นั่นแหละ
เทื่อเพิ่นเข้าสามตัวอีหลีเนาะ
เนาะ
ก็สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ด
อืม
เออ
หยังไปหาเพิ่น
ครับครับ
นั่น
นะคะ
ผม
แหละก็ไม่ได้ทำก็บอกว่าไม่ให้ตาเอี่ยมก็ไม่ว่าแต่ขอให้ทำบุญให้กับเขาและกดตัวเองเนี่ยนั่นเอง
ครับผม ครับอ๋อยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางช่องเนี่ยติดตามนะครับแนวทางของลุง
ค่ะ
อืม
เอี่ยมแล้วก็
ครับ
ช่องเอี่ยมเล่าเรื่องนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ลุงเอี่ยมก็ทำอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ทำอยู่ครับทำอยู่
อืมทำหลักๆนี่จะเกี่ยวกับความรู้ในการธรรมะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กฎแห่งกรรมเออนั่นแหละ
กฎแห่งกรรม
ครับ
ค่ะ
ก็มีเรื่องธรรมดาบ้างเรื่องกฎแห่งกรรมบ้างไปอย่างเงี้ยครับ
อืมครับครับเนาะก็เข้าไปพูดคุย
ครับไปพูดคุยสื่อสารกันได้นะครับ
สื่อสารกับลุงเอี่ยมได้เนาะเผื่ออยากรู้ ครับผม เนาะไปคอมเมนต์ไปพูดคุยกับลุงเอี่ยมเผื่อ
ครับ
มีเรื่องไหนที่ว่าเรายังไม่รู้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้เนาะ
ครับ อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ก็ถามกันได้ในช่วงนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ลุงเอี่ยมก็จะไลฟ์จะเห็นไลฟ์สดตลอดนะครับผมเนาะ
ค่ะ
อืมก็ไลฟ์สดอยู่ถ้า
ไลฟ์สด
ผู้ช่วยเขามีเวลาเขาก็พาบางทีก็ไลฟ์สดที่ทำนักงานนี่แหละเออบางทีก็ออกไปวัดบ้างอะไรบ้างไปพวกนี้
อืมครับ ครับผม
ครับ
เนาะ ไปยังไงก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
อ่า
ครับขอบคุณครับลุงเอี่ยมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของลุงเอี่ยมนะครับแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ครับลุงเอี่ยมก็ได้ยินเสียง กระซิบหรือว่าเสียงพูดนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ